แพร่กษา นะครับถนนแพร่กษากำลังจะถึงตลาดแพร่กษาระหว่างซอยสิบนะครับตอนนี้โหควันเยอะมากเลยครับเนี่ย ควันเยอะมากเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าคนจะอยู่ได้ยังไงครับเนี่ย ทางราชการเคยมาดูกันบ้างไหมเนี่ยครับเนี่ยจะตายแล้วครับเนี่ยผมอยู่ตรงนี้มา สามสี่ วันแล้วเนี่ย ดูสิครับควันหมอกคนจะอยู่ได้ยังไงเนี่ย เออมัวแต่ทำอะไรกันอยู่อ่ะ มัวแต่ทะเลาะกันอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหดู ในในมือถือผมในวิดีโอนี่คงถ่ายไม่เห็นแล้วครับต้องมาด้วยตัวเองอยากจะรู้จังเลยว่าจะอยู่อย่างผมได้หรือเปล่าครับเนี่ยประเทศไทยโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วจริงๆครับเนี่ยตอนนี้ถึงตลาดแพร่กษาและทะเลในหมอกดูซิว่าประชาชนใช้ชีวิตกันได้ยังไงครับเนี่ย ไม่เข้าใจเลยแล้วนี่มันควันอะไรควันพิษหรือเปล่าหรือว่าควันขยะหรือว่าควันอะไร มาแจกแต่ก็ไอ้อะไรนะผ้าปิดจมูก แจกมันแต่ผ้าปิดจมูกมันจะช่วยอะไรครับเนี่ยฮะ ช่วยอะไรได้มั่ง ถามจริงๆอ่ะถ้าเป็นมะเร็งขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบครับเนี่ย โอ้ประเทศไทยตายแล้ว โอ้โหดูครับเนี่ย ขณะนี้เวลาเท่าไหร่หกโมงยี่สิบสองนาที แม่งกลายเป็นทะเลควันไปเลย นี่ตลาดตลาดกลายเป็นคนล้างไปเลยทุกคนต้องใส่หน้ากากครับเนี่ย เหมือนเกิดสงคราม โอ้โหสงครามอะไรเนี่ยบางคนไม่ใส่ถ้าไม่ใส่ก็หัวเราะไปครับ ไม่รู้จะเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรหรือเปล่าตายแล้วชีวิตดูสิ เกิดอะไรกันขึ้น เมืองหน้ากากเมืองในหมอกครับเนี่ย ตายละชีวิตของคน คนไทยต้องสู้ครับสู้ทุกอย่างอดทนทุกอย่าง อยู่ให้ได้ เพราะนี่คือประเทศไทยครับ ตายแล้วประเทศไทยเข้ามาในชุมชนก็ยังเป็นทะเลหมอกอยู่บางคนไม่รู้ขี้รู้ตดเลย เดินยิ้มกันเฉยหน้ากากก็ไม่มี โอ้ประเทศชาติประเทศไทย โอ้โหดูบางคนก็ถ่ายรูปสนุกสนานโอ้หมอกอะไรเนี่ยเขาจุดควันอะไรกัน กลายเป็นทะเลหมอกไปเลยครับไอ้นี่ปั่นจักรยานใหญ่เลยโอ้โหดูปั่นมันทั้งหมอกเลย ตายแล้วตายแล้วประเทศไทยอยู่ยังไงครับอยู่ยากอยู่ยากข้างในนี่มีหมู่บ้านค่อนข้างเยอะ นี่จะอพยพไปไหนครับเนี่ยจะให้พวกผมอพยพไปไหน อพยพไปวันสองวันแล้ว หรือว่าจะทำยังไงได้ล่ะก็มันไหม้อ่ะ ใช่รู้ว่ามันไหม้อ่ะแล้วจะทำยังไงครับเนี่ย เราก็ต้องอยู่สู้ต่อไปสู้ไม่ถอย เพราะว่านี่มันบ้านเราครับเนี่ยใส่หน้ากากกันทุกคนเลยโอ้โหในนี้ชุมชนเยอะมาก อยู่กันแบบอยู่ใต้ทะเลหมอก อยู่ใต้ควันไฟ เราต้องสู้ครับเนี่ยโอ้โหควันดูครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับรถเข้าไปกำลังใกล้ถึง หมู่บ้านผมแล้วครับตอนนี้โค้งเข้าไปมาได้กลางซอยสิบแล้วครับเนี่ยจุดเกิดเหตุมันอยู่ก้นซอยแปดครับผม โอ้โหเป็นบ่อขยะสารพิษ ที่น่าจะเป็นกากอุตสาหกรรมเศษขยะต่างๆทุกคนอพยพหนีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบางคนหนีไม่ได้ก็ต้องสู้ชีวิตต่อร้านเสริมสวยร้านมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสู้ต่อคนอยู่ห้องเช่าห้องแถวต้องสู้ครับไม่มีทางเลือก นั่นคือหมู่บ้านนะครับมันจะมีประมาณ สามสี่ หมู่บ้าน ทุกคนอพยพไปครึ่งหนึ่งครับเนี่ย ตายแน่เลยครับเนี่ยลูกเด็กเด็กแดงไม่รู้อะไรเลย ตรงนั้นนี่คือจุดเกิดเหตุครับนะทางก้นซอย กลายเป็นทะเลหมอกเลยข้างหลังเป็นหมู่บ้านธัญพรอยู่ไม่ได้ครับทั้งหมู่บ้านอพยพด่วนจบข่าว เข้าบ้านแล้วผม ทนสู้กันต่อไปกับทะเลหมอก